สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ 7 มกราคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไร คริสเตียนจำนวนไม่น้อย สับสนกับคำว่าการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ว่าหมายถึงอะไรกันแน่ 1. ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ พระคัมภีร์กล่าวไว้ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 18 ว่า อย่าเมาด้วยเหล้าองุ่น ซึ่งจะทำให้เสียคน แต่จงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ คำถามคือ การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ คือการร้องเพลงเสียงดัง เต้น กระโดด ล้ม หรือทำตัวเหมือนคนเมาหรือ คำตอบคือไม่ใช่ เปาโลไม่ได้กำลังเปรียบเทียบอาการ แต่กำลังเปรียบเทียบแหล่งที่มาของความสงบ การพักผ่อนจากความกังวล ความเครียด และการลี้ภัยของจิตใจที่วุ่นวาย 2. บริบทคือกุญแจสำคัญที่จะให้คำตอบ ถ้าเราย้อนกลับไปดูอีกสองบท เปาโลอธิบายชัดเจนว่าการเต็มล้นคืออะไร ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 18 ถึง 19 ได้บอกว่า เพื่อท่านจะรู้จักความรักของพระคริสต์ซึ่งกว้าง ยาว สูง และลึกเพียงใด เพื่อท่านจะได้เต็มเปี่ยมด้วยความบริบูรณ์ทั้งสิ้นของพระเจ้า การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณคือการหยั่งรู้และดำรงอยู่ในความรักของพระคริสต์ 3. เปาโลเปรียบเทียบเหล้าองุ่นกับความรักของพระคริสต์ในพระวิญญาณ ทำไมคนถึงเมาเหล้า ต้องการพักความกังวล ความเครียดจากความจริง ต้องการหลบหนีปัญหาต่างๆ ต้องการความสงบ ต้องการการปลอบใจ และความรักของพระคริสต์ในพระวิญญาณทำอะไรให้เรา เป็นที่ลี้ภัย นำสันติสุข ทำให้ใจสงบ ให้การปลอบประโลมที่แท้จริง เปาโลจึงบอกว่าอย่าหาความสงบจากสิ่งภายนอก เช่น เหล้าองุ่น แต่จงให้ความรักของพระคริสต์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสถิตอยู่ด้วย เป็นแหล่งพักใจของท่าน 4. แล้วเราจะได้พระวิญญาณมากขึ้นไหม ไม่ใช่เลย พระคัมภีร์สอนชัดเจนว่าเราถูกผนึกด้วยพระวิญญาณ เราได้รับทุกพระพรฝ่ายจิตวิญญาณแล้ว เรามีทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตและความชอบธรรมแล้ว ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 13 ได้บอกว่า ท่านได้รับการประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณไม่ได้หมายถึงการได้มากขึ้น การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณหมายถึงการยอมปล่อยให้ความรักของพระคริสต์ควบคุมใจเรา 5. ตัวอย่างจากหนังสือกิจการ ลองดูว่าพระคัมภีร์ใช้คำว่าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณกับอะไรบ้าง ประกาศพระวจนะในกิจการบทที่ 2 และ 4 ปกป้องความเชื่อ รับใช้ด้วยการรอรับใช้ที่โต๊ะอาหาร กิจการบทที่ 6 ทนต่อการข่มเหง ให้อภัยผู้ที่กำลังฆ่าตน กรณีของสเตเฟน นี่ไม่ใช่เรื่องการแสดงออกทางอารมณ์ แต่เป็นเรื่องความรักของพระคริสต์ที่ไหลออกมาในสถานการณ์จริง 6. ความรักของพระคริสต์คือหลักฐานแท้จริง วันนี้มีกระแสบางอย่างที่บอกว่าพูดภาษาแปลกๆคือเต็มล้น พยากรณ์คือเต็มล้น ล้มกลิ้งหรือแสดงอาการพิเศษคือเต็มล้น แต่พระคัมภีร์ไม่เคยบอกว่าสิ่งเหล่านี้คือหลักฐานแท้จริงของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ใครๆก็แกล้งทำได้ แต่สิ่งที่ปลอมไม่ได้คือความรัก ความอดทน การให้อภัย การรับใช้ และความถ่อมใจ 7. คริสเตียนเปรียบเหมือนขวดน้ำอัดลม เราเหมือนขวดโค้กที่ปิดฝาแน่นและประทับตราเรียบร้อย ไม่ได้มีน้ำเพิ่มเข้าไป แต่เมื่อถูกเขย่า สิ่งที่อยู่ข้างในเริ่มพุ่งออกมา เราไม่ได้ต้องการพระวิญญาณมากขึ้น แต่เราต้องการการเปิดใจให้พระวิญญาณที่อยู่ในเราเผยความรักของพระคริสต์ให้ลึกขึ้น การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณคือการดำเนินชีวิตที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความรักของพระคริสต์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่อารมณ์ ไม่ใช่การแสดง แต่เป็นชีวิตที่ถูกเปลี่ยนจากภายใน พระเจ้าอวยพระพรครับ